ครับได้หลายแล้วครับผม ตากแห้งไว้ให้ปลากัดยามมันบ่มีนะครับเนาะ
สวัสดีครับผม มื้อนี้มามาตักไรแดงให้กันปลากัดครับผม อันนี้น่าจะเป็นวอร์ด ปลากระดีนะครับ หรือว่าปลากี่เดือนนะครับนี่ครับไรแดงครับผม มันจะอยู่ตามน้ำ น้ำก้อยนะครับเนาะ นี่ครับเห็นบ่ครับ แดงๆเป็นหมูเป็นหมูเลยนะครับ นะครับยิ้ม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 หน่อยๆนะครับไรแดงครับผม ครับเดี๋ยวผมจะเอาขวด กรอกเอานะครับเนาะ เอาจักหน้อยครับมาให้ปลากัดครับเลี้ยงสองสามตัวนะ เอาจักหน้อยก็พอครับผม นี่ครับ ให้ปลากัดน้อยเดียวครับ เลี้ยงไม่ค่อยหลายครับผมถ้ามันเหลือก็สิกองตากแห้งไว้นะครับ นะครับ มันจะอยู่ในไม้นะครับเห็นไหมครับแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมไปกรอกเอา ครับเห็นบ่ครับ อันนี้ก็อยู่หน้าแฟลตทหารเรือบางนานะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มามาสอนเอาได้ครับผม นี่แหละครับ ตรงหน้าศาลนี่นะครับ ไปแล้ว ครับ นี่ครับ ตรงหน้าศาลนั่นเจ้าพ่อสีเมฆนะครับ อยู่หน้าแฟลตทหารเรือนะครับเนาะ ท่านใดอยู่ใกล้ก็มาสอนได้ครับผม ครับแถวนะครับเต็มแล้วครับวันนี้ เดี๋ยวผมสอนเอาก่อน ครับหลายแล้วครับวันนี้เป็นหมูเป็นหมูนะครับ นะครับแดงๆ นี่ครับรถผ่านไปมาเขาเจ้าก็สิบีบแตรนะครับเนาะเพราะบีบแตรอันไหวซานครับผม อาจจะเสียงดังเนี่ยต้องขอโทษนะครับผม ครับผมได้หลายแล้วครับ ครับเนาะ ครับผมเพิ่งก็ ผมเพิ่งเคยตักไรแดงครั้งแรกนะครับผม พอดีว่ามื้อวานนี่มาย่างผ่านมาเห็นเขาเจ้าตักครับ พอดีเพิ่นเลี้ยงปลาเพิ่นตักไปให้ปลากินนะครับเนาะก็เลยถามมันว่าเป็นไรแดงว่าซั่น ครับเพราะว่าไรแดงนี่ทางภาคอีสานนี่ผมผมก็บ่เคยหาเนาะ บ่น่าสิมีนะครับเพราะว่ามันอยู่แถวน้ำก้อยครับ น้ำแม่น้ำจากเจ้าพระยาไหลเข้ามาครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปให้ปลากัดครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับพอดีฮอดห้องแล้วผมก็กองไว้ในผ้าแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับเทใส่ผ้ากองไว้แล้วก็ เฮ็ดให้มันแบะๆออกแล้วก็ไปตากแดดไว้ครับผม ครับได้หลายนะครับผม ตากแห้งไว้ให้ปลากัดยามมันบ่มีนะครับเนาะอันนี้ก็แบ่งไว้ น้อยหนึ่งครับไว้ให้ปลากัดกินนะครับเนาะ